นะคะ วันนี้เรามาดูน้องแก๊งน้องสิงห์นะคะล็อตใหม่ น่ารักน่ารักเลย นี่ เดี๋ยวขอเปิดตัวนี้ก่อน ขวัญใจเลยเนี่ย ตัวนี้เนี่ยอัลโลโลโล นี่นี่นี่ นี่นะจ๊ะ ดู นี่ marking มาอีกด้านหนึ่งโชว์เขาสิ โอ้โอ้โห น่ารักขนาดหนัก ดูหลังค่ะไอ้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  มีความคิ้ว มีความคิ้ว เห็นคิ้วปะเห็นคิ้วปะ นี่ มาดูดูดูโห มาดูน้อง นี่ดู top view นี่อัลโหลอัลโหล ป้าบ นี่หลังสวยๆเลยค่ะ เป็นซากุระที่มี marking สีดำ น่ารัก น่ารักอย่างแรง มาดูน้องช็อกโก้ ช็อกโก้ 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 นี่นะจ๊ะ หน้าตาดูดูหน้า ดูหน้า กึ๊บกึ๊บกึ๊บ หลังเนียนกริบนะคะ สีแบบ ช็อกโกแลตเลย เว้ย นี่จ้า เฮ้ย นิดนึงนะจ๊ะ เดี๋ยวสิ เดี๋ยวกล้องพี่เปียก โอเค น่ารัก น่ารัก อยากดูตัวนี้ยัง นี่ฮะ ดูไปดูมา คิดว่าปลาคาร์ฟ ใจเย็นลูกใจเย็น นี่จ้ะ เฮ้ย อ่ะ ดู marking นะจ๊ะ ดู marking นี่ ไอ้ยะ เกล็ดเป็นกินลิ้นเลย นี่ top view จ้าเอ ตอนนี้เรามาดูตัวถัดไป สองตัวถัดไปนะคะ พี่เบิ้มเลย อันนี้อยู่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ ตัวนี้น่าจะประมาณ 5.5 นิ้วถึง 6 นิ้วเลยทีเดียว นี่ ดูความแข็งแรงของพี่เขา ตัวเอง นี่ หน้าตาก็เป็นแบบนี้ นี่ อีกตัวหนึ่งถูกใจมากตัวนี้ น่ารัก คือใหญ่แบบใหญ่เกินมือ ตัวนี้ก็จะประมาณ 5 นิ้วนะคะ ดูด้านบน ดูสิ ดูสิ marking ดูสิ เนี่ย ตัวนี้นี่จัดจัดเทพจัดจัด ไอ้ยา น่ารัก นะจ๊ะ เออ สวยสุดๆ สุดๆสวย ตุตะตุ่มตุยละตุตะตุ่มตุยละละตุตะตุ่มตุยโอ้ย โอ้ย my breakfast ไข่ดาว breakfast ขอไส้กรอกหมูแฮมเพิ่มหน่อยได้ไหมคะ ไหนมองหน้าหน่อยจีมองหน้าหน่อยจี ตุตะตุ่มตุย
นี่ หน้าตาก็น่ารัก ดูนะ อันนี้ด้านหน้า โอ้โห เครื่องก็ครีบก็แบบว่ามีความแดง
ว้ายสวยมาก อูตายสวยเว อ
side view ก็เลิศ
ร์
หลังก็เลิศ ว้ายเดี๋ยวนะ
ว้ายตุตะตุ่มตุย
เดี๋ยวนะดู side view เขาหน่อย นี่ side view เขาก็ดี
อุ้ยสวยค่ะ
หลังเขาก็เนียน เออ ลูกสวยค่ะ
ตุตะตุ่มตุย
ตาแด ง
ตุตะตุมตุย
เอ่อโคตรน่ารัก
ตุตะตุ่มตุย ใครมาจากไหนทำไมเขาใหญ่ขนาดนั้นใหญ่จริงๆใหญ่จริงๆ อุ้ยสวยค่ะสวยมากค่ะลูก สวยมาก